เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูต่อ ต้นมะละกอนะคะ ก็อยู่ได้นานกว่าที่ปลูกที่อยู่ที่ภูอยู่นะคะ ก็ลูกสวยนะคะ ลูกสวยๆอย่างนี้ก็ยังไม่เคยเก็บไปตำส้มตำเลยนะคะ จะปลูกแซมไปทุกอย่างเลย มะละกอ ตอนนี้มะละกอกำลังขาดแคลนนะคะ ช่วงมะละกอขาดแคลนนะคะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างนะคะ 7-8 ต้นนะคะ ก็สวยอยู่ นะคะ เดินยากเนาะ มันเป็นร่องน้ำ แต่ไม่มีน้ำหรอก มันแห้ง นะคะ แต่นี่มะละกอแบบนี้ไปตำส้มตำแล้วอร่อยกรอบดีนะคะ แต่ว่าลูกสุกนี่ไม่อร่อยนะคะเขานิยมบริโภคเป็นลูกดิบ เดี๋ยวมาดูพริกต่อกันเลยนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ ก็เราก็ไม่ได้มาเยี่ยมหลายเดือนแล้วนะคะ ก็ ป้าเปลี่ยนพริก เป็นโซนนะคะ มีชี้ฟ้าแล้วก็กะเหรี่ยงก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ ก็ใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อน้ำกันนะคะ เดี๋ยวดูพริกก่อนนะคะ พริกก็ ต้นสูงดีสวยอยู่นะคะ แต่ว่าดกไหมก็ดกอยู่นะ แล้วก็เราก็มองเห็นมันสีเขียวไปกับไอ้นี่เนาะ เพราะว่าพริกกะเหรี่ยงมันก็จะสีมันก็จะตัดกับใบพริกอยู่แล้วนะคะ ก็แต่ว่าตัวพริกชี้ฟ้านี่ก็จะดูยากหน่อย กำลังเริ่มจะสุกนะคะกำลังเริ่มจะสุก ก็น่าจะไร่หนึ่งนะคะ ที่ปลูกน่าจะเป็นไร่หนึ่งนะคะ ลูกสีแดงๆ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ก็เอาหญ้าออกวันละแปลงแต่ช่วงนี้ร้อนมากร้อนมากก็ไม่เหมาะกับการตากแดดนะคะ แดดแรงมากเลยนะคะ ก็ไม่คุ้มนะคะ กับการที่เราจะมาทำก็จะทำงานได้แค่ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ ช่วงนี้ตอนกลางวันนี่ทำงานไม่ได้เลยนะคะ นี่ร้อนจริงๆนะคะ ร้อนเพราะอะไรเนาะนี่ ร้อนเพราะว่าเราตัดต้นไม้ทำลายป่ากันเยอะบ้อนี่ เราก็จะเป็นฝ่ายปลูกนะ ชมพริกต่อแล้วก็จะไปดูแหล่งน้ำนะคะ แหล่งน้ำที่ให้ ความชุ่มชื้นกับแปลงผักทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ต้นนี้มีลูกสุกอยู่2ลูกนะคะ สีแดง ลูกพริกกับใบพริกไปด้วยกันเลยแล้วเราก็มองยาก แต่ก็ดกอยู่ อยากให้ดูต้นนี้ มันดูเขียวไปด้วยกันเลย มันยังไม่แดงนะคะเพราะพริกแบบนี้ก็นิยมเก็บเขียวด้วยนะคะทำน้ำพริกอะไรดี น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มไหม ทำน้ำพริกอะไรดี เขาไปตำน้ำพริกไปคั่วใส่หอมใส่กระเทียมเนาะตำน้ำพริก ก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ปกติถ้าเข้าสวน สวนพริกบางที่นี่เข้าไปนี่เข้าไม่ได้เลยนะคะ กลิ่นฉุน ฉุนมากเลย ฉุนอะไร ฉุนสารเคมีนะคะ ลูกดกเหมือนกันนะนี่ พริกชี้ฟ้าก็เราก็เคยศึกษานะ มันก็จะมีอะไรอ่ะ มีหลายแบบ มันก็จะมีชื่อของมันเนาะ เท่าที่ทราบก็มี กี่อะไร จำไม่ได้ละ อ่านมานานละ อันนี้เข้ากลุ่มหมด อ่านปุ๊บก็คือหนังสือปั๊บเลย นะคะ ถ้าเราไม่ได้อยู่กับมันตลอดเราก็จะจำไม่ค่อยได้หรอก ถ้าความจำที่ยั่งยืนก็คือการได้ลงมือปฏิบัติแหละ เราจะได้รู้ว่าพริกอะไรพริกอะไรมันจะได้อยู่กับสมองเรา แต่นี่เราไม่ได้มาปลูกจริงๆจังๆเราก็เลยลืมหมดเลย ตำราเราก็ลืมหมดเลย จะอ่านมาแค่ไหนก็ช่างเถอะ ถ้าเราไม่ได้อยู่กับเขาอ่ะ ลืมค่ะ สวย สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ น่าจะ2ไร่หรือเปล่า ไม่ถึง นี่ไร่หนึ่งนะคะ พริกนี้ ปลูกไร่หนึ่ง เขียวสวยเลยนะคะ